สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะเปิดไพ่กับคนรอรักเก่านะคะ เป็นคิวชาวกุมภ์นะ ก็ดูได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทางตะวันตกแล้วก็ไทยนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนของคุณกุมภ์นะ กองที่2นะคะ ตัวตนคนรักค่ะ คนรักเก่านะ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับไฮโลฟอนนะ ขึ้นกับหัวนะคะ เมย์มองว่าความสัมพันธ์นี้ที่จบไปเป็นเพราะว่าต่างคนต่างอาจจะมีทิฐิมานะนะคะ แล้วก็เอาชนะกันไม่ยอมกันนะคะ ไม่มีใครที่ก้าวออกมาเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ หรือว่าจะเสียสละนะคะ ก็อาจจะมี ความเข้ากันไม่ได้นะคะ ที่ค่อนข้างชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของคุณนะเดือนนี้ คุณได้ไพ่ movement นะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นอัศวินถือดาบ การก้าวไปข้างหน้าค่ะ แบบมั่นใจด้วย ไม่บอกว่าคุณเนี่ยเลือกที่จะ move on นะคะ คุณไม่ได้อยากที่จะติดอยู่กับอดีตที่มันไม่ดีนะ แล้วก็ ไม่ได้คิดถึงเรื่องกลับไปคืนดีในตอนนี้นะคะ อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าใบต่อมาก็เป็นราชินีถือถ้วยนะคะ ขึ้นกลับหัว อันนี้ชัดเจนว่า ยังไม่อยากนะคะ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่นะคะ เลือกตัวเอง เลือกรักตัวเองเนาะ 10 คทาค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยุ่งยากแล้วก็เป็นภาระให้กับคุณมานานนะคะ ตอนนี้คุณก็เลยเลือกตัวเองนะคะ Wheel Fortune ที่กลับหัว มันก็อาจจะมีเรื่องที่คุณไม่สามารถควบคุมได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยปัจจัยต่างๆ ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคแทรกแซงด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของความเข้ากันไม่ได้นะคะ มาดูพลังงานเขานะ Ace of Swords นะคะ การตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนที่จะแยกทางกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขารอคอยนะคะทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะคะ เรื่องความชัดเจนตรงนี้ แล้วก็เก้าคทากับหัวอย่างไรก็ตาม เขาเองเนี่ยอาจจะเคยมีทิฐิมานะที่สูงมากๆกับคุณ แต่ปัจจุบันเนี่ยเมื่อได้แยกทางกันแล้วเนี่ยเขาก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เขาไม่ได้อยากที่จะมีปัญหาคุณต่อ แล้วก็ไม่ได้มีกำแพงในใจนะคะ คือพร้อมเป็นเพื่อนกับคุณได้นะคะ เนี่ยค่ะสามคทาขึ้นมา ตอกย้ำนะคะว่าในอนาคตไกลๆหน่อยเขาพร้อมที่จะกลับมาคุยกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นกันใหม่หรือว่าเป็นเพื่อนกัน Ace of Wands ที่กลับหัวนะคะ อย่างไรก็ตามในตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการกลับคืนดีนะคะ ภายในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่บทสรุป เป็นไพ่ราชินีถือดาบกลับหัวนะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างเป็นคนที่อาจจะมีทิฐิมานะสูงนะคะ อย่างที่เมย์บอก แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็ตลอดเวลาที่คบหาเนี่ยอาจจะมีคำพูดบางคำพูดนะคะของทั้งคุณและเขาที่ทำร้ายจิตใจกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไปกันไม่ได้นะคะ ห้าดาบกลับหัวนะคะ อย่างไรก็ตามข้อขัดแย้งที่คุณสองคนมีร่วมกันเนี่ยมันจบไปแล้วนะคะ คือไม่ได้มีใครที่อยากจะ มีข้อพิพาทกันต่อนะหลังจากเลิกกันเนาะ The Empress นะคะต่างคนต่างมุ่งมั่นที่จะ กลับมามีชีวิตที่ดีมีความสุขนะคะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีอัศวินถือเหรียญนะคะการ move on นะคะ ทั้งคู่ค่ะคิดตรงกันว่าตอนนี้อยู่ใครอยู่มัน แล้วก็แยกจากกันเนี่ยดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ไปต่อกับชีวิตของตัวเองนะ เราจะมาเช็คพลังงานไพ่ Oracle ด้วยนะคะ ก็จากกันด้วยดีนะ ถ้าแบบนี้นะ เมื่อรู้ว่าต่างคนต่างร้อนเข้ากันไม่ได้ แล้วตัดสินใจร่วมกันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ว้าว เร็วๆนี้นะคะ คุณกุมภ์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่เป็นรักแท้นะคะไพ่ Worth Waiting for Trust ขึ้นมานะคะจักรวาลบอกว่าคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แบบว่าเขาจะเป็นฝ่ายที่เปิดเผยความรู้สึก แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักน่ารักนะคะ สบายๆ แล้วก็เชื่อถือได้ด้วยเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ เขาคนนี้คุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน ก็ดีใจด้วยนะคะกับชาวกุมภ์ว่า จะได้เจอกับรักครั้งใหม่เร็วๆนี้นะคะ อาจจะภายใน 1-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะ ได้ไพ่ขอพรนะคะ Communicate Clearly แล้วก็ Not the right time เป็นเพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งคุณและเขาถูกกำหนดมาแล้วว่าต้องมีอุปสรรคนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตรัก มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะไปกันต่อได้ แต่โอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาเก่าได้เคลียร์นะคะ ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันก็ยังเปิดกว้างอยู่สำหรับใครที่ยังคงยึดติดกับความสัมพันธ์เก่าอ่ะมันก็ยังมีโอกาสนะคะ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้อะไรก็ขอพรได้เลยนะคะจักรวาลก็จะดลบันดาลให้สิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคุณโดยเร็วนะคะ ใครที่ชอบคำทำนายนี้พิมพ์รองรับได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะปรึกษาส่วนตัวเนี่ยแอดไลน์มาสอบถามโปรโมชั่นได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ